ร่มพับสามต่อลายสก็อตยี่ห้อธนาค้าร่มรวย ตัวนี้เป็นลายสก็อตสุดหรูนะคะ สามารถใช้งานได้ทุกเพศทุกวัยใช้แจกได้ทุกๆเทศกาล เป็นโครงตัวใหม่ที่สามารถยืดหยุ่นได้แข็งแรงทนทาน ด้านในมี ยู วี สีเงินเพื่อป้องกันแดดและฝนได้อย่างดีเยี่ยม ตัวนี้แกนกลางแน่นหนานะคะ มาพร้อมด้ามจับที่ถนัดมือสุดๆ แกนกลางและซีกลวดของเรานะคะ เป็นสีดำเคลือบชุบกันสนิมมาแล้วเรียบร้อย ให้คุณลูกค้าสั่งซื้อไปแจกเพื่อเป็นของชำร่วยในงานมงคลต่างๆ ของแจกของแถมของขวัญของพรีเมียม และที่สำคัญรุ่นนี้สามารถสกรีนโลโก้เพื่อโปรโมททำสื่อโฆษณาห้างร้านต่างๆ ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ขายส่งยกลัง หนึ่งลังบรรจุ หนึ่งร้อย คัน ของแท้ต้องมีโลโก้ธนาค้าร่มรวยที่ด้ามจับนะคะ ขายส่งเพียงคันละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น หนึ่งลัง หนึ่งร้อย คันรุ่นนี้คะสีสวยงามสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ต้องรีบๆสั่งซื้อกันแล้วนะคะ
ร่มดี มีคุณภาพต้องร่มธนาค้าร่มรวย ร่มดีมีคุณภาพต้องร่มธนาค้าร่มรวย